หลวงพี่พาไปดูหมู หมูออกลูกนะ หมูตัวที่เหลือน่ะ มันออกลูก นี่ไง น้องออกลูก น้องกำลังกินนม <laughs> จ้า ต้องหาฟางแห้งมาโรย หรือไม่ก็เอาใบตองแห้ง ใบตองแห้งมาปูให้ เพราะว่ามันชื้น พี่อ้อยได้เห็ดถุงบักใหญ่เลย พี่อ้อยไปเก็บเห็ด <laughs> จ้า จ้า ได้แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด <laughs> น่าฮักแท้วะ โอ้ สิได้คอกเพิ่มหลายๆ คอกแล้ว ได้คอกเพิ่มอีกหลายๆ คอกแล้ว จะได้ฟาร์มใหญ่ๆ แล้ว อันนี้เป็นถังแนวกินของหมูนะ <laughs> เฟี้ยงติดดัง หมูไทกี้ หมูจอมพลัง หมูน้อยคอกนั้นมันออกจากคอกได้แล้ว หมูไทกี้คอกทาง มันพากันแล่นออก ย้านแต่หมากัด เด็กน้อยซุมนี้พอใหญ่แล้วมันก็สิลอดป่องป๊อแป๊บป๊อแป๊บ โอ้ นอน พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่ล่ะ กำลังน่ารัก ตัวบักใหญ่แล้ว กำลังน่ารักเลย
มันท้องใหญ่กว่าทุกโตเลย
<laughs>
ลูกดกกว่าหมู่เลย แปดตัว
แปดตัว
ก็แข็งแรงด้วยนะน่ะ ดูดิ
เออ
ท่าทางอะไรคุณ
<laughs> ถ้าไปคอกมันก็สิเต็มหมดล่ะ แป๊บเดียว
แล้วจะไปต้มหัวมันอยู่
<laughs> เออ เดี๋ยวจั่งกิน จั่งกิน กำลังทำกับข้าวให้กินอยู่ กำลังทำอาหารให้กินอยู่
โอ้ย
<laughs>
หลายกว่าหมู่เลย
เพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากกิน
เดี๋ยวเอาให้อีกสักหน่อย
เอามุมนี้มา ต้องเอาฟางให้เพิ่ม เอาฟางไปเพิ่มอ่ะ ฟางไปเพิ่ม พุ้นน่ะ มันออกไปข้างนอกแล้ว คราวเดียว มุดออกไปข้างนอก เดี๋ยวไก่ก็ตี โอ้ แล้วหมาก็กัด หมามันแล่นมาทางอาศรม มันพากันแล่นมา ยั่วยาย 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 ยั่วยายมา มันบ่ฟังฟ้าฟังไฟเด้ มันพากันแล่นมา ฮึบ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 มา มันคาบกบเอาอยู่นั่น ข้างคอกหมูอะ หมูน้อยออกไปวิ่งเล่น เอ้า <laughs> มันปีนขึ้นแล้วมันก็ตก ปีนท้อง <laughs> น้องเขาต้องการพวกฟางแห้ง พวกใบตองแห้งนะ เพื่อใช้ปู มันอยู่เป็นหมู่จ้ะ <laughs> พากันปีนขึ้นไป ตกปีน ขวบปีนไป <laughs> หลวงพี่สลัดผ้าอังสะ <laughs> มันหวงลูกมัน หมูนี่มันทรงพลังมากเลยนะ เพราะว่ามันมีความสามารถการวิ่งชนเลย วิ่งชน มันทรงพลังมาก น้องทำรางอาหารพริก <laughs> เออ ตกใจ เดี๋ยวเอาฟางมาให้อีก เอาฟางมาให้อีก ฟางมาให้อีก เพราะว่าเมื่อกี้นี่แกะยาก ฟางไปเป็นแผ่นเลยนะ ฟางไปเป็นแผ่นเลย อ่ะ ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กเอ้ย ขยับไปอีก อ่ะ หนูดูดเอาเอง หนูดูดกระจายเอาเองเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลอดออกไปแล้ว ลอดออกไปอีกแล้ว ขี้ดื้อแท้ มดสิกัดนั่นน่ะ เหยียบขาลูกแล้ว เหยียบขาลูกแล้ว โอ้ยเนาะ ถกออกก็บ่เป็น นั่น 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 มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้านี่ ลูกย่างซนแซวซนแซวอยู่นี่ มันออกไปอีกแล้วตัวนั้น มันเห็นขี้หลังเลย มันพลิกข้างให้ลูกกินนม <laughs> ตอนนี้นอนเฉยตุ๋ยเลย เพิ่งออกมาใหม่อะ นอนกำลังง่วงนอน ยังไม่อยากกินนม นอนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด <laughs> เสียงดูดกินนม <laughs> จุ๊บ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  หลวงพี่พาไปดูหมูไทกี้อีกคอกหนึ่ง ทางคอกใหม่นะ ทางด้านโน้นเป็นหมูขาว นู่น ที่ออกไปข้างนอกก็มี ใส่หม่องป่องออก ตรงไหนป่องออก ตรงไหนเป็นป่องเป็นรูออก ตรงไหนอะ ตรงไหนเอ่ย เลี้ยงไก่ป่าหมามันพากันลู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 มาคาบกับโลดเด้ มาทางอาศรมของหลวงพี่น่ะ มันพากันวิ่งมา วิ่งลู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 มาเลยเด้น่ะ มาคาบกับเอาเลยเด้ อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกคอก <laughs> ไสหม่องป่องออกมานี่ หึ ไปแล้ว พู้น พู้น หม่องป่องออก พู้น ออกมาอีกแล้ว แสดงว่าลอดไปทางคอกหมูขาวเหรอ ไปเข้าทางคอกหมูขาวแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกับตัวที่อยู่ข้างนอก มันสิหม่นเข้าบ่ หาหม่องหม่น โอ้ย มันดุดขี้หมูข้างนอก <laughs> หมูขาว หมูขาวดุดรางน้ำ เอ้า พอดีหั่นไหมนี่ เนื้อหอมๆ นี่ พอดีหั่นไหม <laughs> ไม่กินแล้วนี่ มันอ่อนเกิน <laughs> เอ้า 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 ใส่หม่องเข้าหม่องออกก็นี่ <laughs> เอ้ย แม่น ไปเข้าคอกหมูขาวนั่น ไปเข้าคอกหมูขาว แล้วก็ออกตรงนี่ เนี่ย แล้วก็ออกตรงนี้นี่ นี่ นี่ มันว่า <laughs> เดี๋ยวนะ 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 นั่นไง นั่น นั่น เดี๋ยวหมูขาวทับเด้ หมูขาวทับเด้ นั่น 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 ไปคอกหมูขาวแล้ว ไปคอกหมูขาวแล้ว <laughs> หมูขาวคาบกินเด้ หมูขาวนึกว่าเป็นไก่ ไก่น้อย นึกว่าเป็นอาหาร หมูขาวคาบกินเด้อ <laughs> หมูขาวลุกแล้ว เดี๋ยวดูไอ้ตัวเล็กๆ พวกนี้มันจะออก เพราะว่าหมูขาวลุกแล้ว ลุกจากทางแล้วนะ มันเป็นรูอยู่นะ ไม้มันเป็นรู ก็วิ่งออกไปทางนั้น ก็วิ่งออกไปข้างนอกนั้น เพราะว่าตรงราวมัน ตรงรั้วน่ะ คอกน่ะ มันก็เป็นรูอยู่ พอหมูลอดได้อยู่ <laughs> แต่ถ้าเราเอาไม้มาตีกั้นกันไว้ มันก็ออกไม่ได้นะ ตรงนี้ด้วยนี่ มันยังห่างเลยนี่ ตรงนี้ กลับมาที่คอกหมูแม่ใหม่นะ ที่คอกหมูแม่ใหม่ คอกนี้ก็เป็นคอกตัวผู้ตัวเถิกนะ ตัวผู้ตัวเถิก คอกก็อยู่ใต้ต้นหมากทัน ต้นพุทรานะ ทางด้านโน้นก็เป็นคอกหมูคอกใหม่นะ คอกหมูไทกี้ก็อยู่มุมทางนี้ มุมสุดทางนี้นี่ไง อันนี้ก็เป็นคอกเก่า อันนี้เป็นหมูตัวผู้หมูเถิกนะ คอกนี้เป็นหมูแม่ใหม่เพิ่งออกเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ คอกหมูแม่ใหม่ที่ออกได้หลายวันแล้วคอกนี้ เดี๋ยวดูก่อนตัวที่นอนเมื่อกี้นี่เป็นยังไงบ้าง ตัวที่นอนเมื่อกี้เป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หันมากินนมแล้ว มันขี่กันขึ้นกินนม ขี่กันขึ้นกินนม